กรุงสต็อกโฮล์มเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีประชากรหนาแน่น และเป็นเมืองหลวงของประเทศ ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นประเทศแห่งความสุขนั่นคือประเทศสวีเดน จุดเด่นของสต็อกโฮล์มนอกจากจะเป็นเมืองหลวงของสวีเดนแล้ว กรุงสต็อกโฮล์มยังเป็นเมืองที่ประกอบไปด้วยจำนวนเกาะทั้งหมด14 เกาะโอบล้อมไปด้วยทะเลบอลติก Baltic Sea และทะเลสาบมาลาเรน Lake Mälaren ซึ่งทั้ง 14 เกาะนี้ถูกเชื่อมต่อกันด้วยสะพาน 57 สะพานจนทำให้กรุงสต็อกโฮล์มได้รับการสมญานามว่า ราชินีแห่งทะเลบอลติก จึงไม่แปลกใจที่ทุกๆ ปีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวยังเมืองสต็อกโฮล์มเพิ่มขึ้นอย่างไม่ขาดสาย โดยจากผลสำรวจ Stockholm Business Region ได้ข้อมูลว่าตั้งแต่ปี 2019 2023 มีนักท่องเที่ยวมา เยี่ยมเยือนกรุงสต็อกโฮล์มมากถึง 14.3 ล้านคน ภูมิอากาศ ฤดูหนาวช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมอากาศจะหนาวเย็นมาก และมีหิมะตกอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 2 ถึง 10 องศาเซลเซียส ฤดูใบไม้ผลิช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงง่าย ช่วงนี้จะมีฝนตกโปรยปราย และมีแสงแดดอุณหภูมิ ช่วงตอนกลางวันและกลางคืน จะมีความแตกต่างกันมากอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 5-15 องศาเซลเซียส ฤดูร้อนช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมอากาศจะอบอุ่น และอุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง 25 องศาเซลเซียสขึ้นไปช่วงเวลานี้กลางวันจะยาวมาก โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมที่กลางวันจะยาวมากจนแทบไม่มีกลางคืนเลย จึงทำให้ถูกเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน ฤดูใบไม้ร่วงช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนอากาศจะสดใส และมีแสงแดด ในช่วงเวลากลางวันอุณหภูมิอยู่ที่ 5-18 องศาเซลเซียส
นี่ร้านอาหารนะครับ
กรุงสต็อกโฮล์มเป็นเมืองหลวง และเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศสวีเดน และยังเป็นนครหลวงอันงดงามที่สุด ในสแกนดิเนเวียจนได้รับขนานนามว่าความงามบนผิวน้ำ Beauty on Water หรือราชินีแห่งทะเลบอลติกประกอบด้วยเกาะใหญ่น้อย 14 เกาะที่โอบล้อมด้วยทะเลบอลติก Baltic Sea ทะเลสาบมาลาเรน Lake Mälaren ทำให้สต็อกโฮล์มเป็นเมืององค์หลวงที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกสต็อกโฮล์มตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลทิศตะวันออกของประเทศสวีเดนมีประชากรในเขตเทศบาลสโตม 774,000 คนถ้านับเขตที่อยู่อาศัย โดยรอบทั้งหมด จะมีประชากรประมาณ 1.7 ล้านคน สต็อกโฮล์มเป็นที่ตั้งของรัฐบาลสวีเดน และที่ประทับของสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟ พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันของสวีเดน จะว่าไปแล้วยุโรปนั้นมีความสวยงามและน่ามาเที่ยวชมอย่างมาก และเป็นอีกหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของโลก โดยประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนั้นนับว่ามีความสวยงามและน่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยหลาย ๆ ประเทศก็มีความสวยงามและน่าท่องเที่ยว โดยประเทศอย่างสวีเดนนั้นก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่น่ามาเที่ยวเป็นอย่างมาก เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่แสนจะสวยงามอย่างมาก โดยหนึ่งในนั้นก็คือเมืองหลวงของดินแดนแห่งนี้อย่างสต็อกโฮล์ม ซึ่งหากคุณมาเที่ยวสวีเดนแล้ว ไม่ควรพลาดมาเที่ยวชมดูสักครั้ง
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Oh, oh, oh.